ขับรถไปส่งของให้ลูกค้า เกิดอุบัติเหตุรถชน รถคว่ำ สินค้าในรถเสียหาย ประกัน เอส เอ็ม อี ดูแลให้ สำหรับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจค้าขาย การขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักร หรือสินค้าที่มีมูลค่าสูง ใช้รถของกิจการไปส่งสินค้า หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ประกัน เอส เอ็ม อี ให้ความคุ้มครองสินค้าที่บรรทุกมาในรถ ซึ่งความคุ้มครองนี้นะคะ อยู่ในหมวดของเอกสารแนบท้าย ว่าด้วยเรื่องของการขนส่ง การขยายความคุ้มครองรวมถึงความสูญเสียหรือเสียหายต่อทรัพย์สินที่เอาประกันภัยขณะที่อยู่ในระหว่างการขนส่ง และขนาดกำลังขึ้นของลงของด้วย เพื่อนๆที่มีบริการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า หากมีประกัน เอส เอ็ม อี ก็จะได้รับความคุ้มครองด้วยค่ะ การตัดสินใจทำประกัน เอส เอ็ม อี ควรทำโดยได้รับคำปรึกษาจากมืออาชีพที่ให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของธุรกิจ และตรงกับความต้องการของคุณนะคะ ครูเอ๋วัชราวลียินดีให้คำปรึกษาค่ะ ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล